รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10รู้รอบตัวให้รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าวบอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่องงานเรื่องชาวบ้านบอกเก้าเล่าสิบ บอก เล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย เจเล่บิวตี้ เนเจอร์ HM
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่บอก9เล่า10กลับมาเจอกัน5 โมงกว่าๆวันศุกร์อย่างนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับเราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการผ่านทาง Instagram นะครับนี่เลยฮะที่เราขึ้นอยู่ข้างริมจอนี่บอก9เล่า10นะครับช่วยตามหน่อยฮะทีมงานจะขาดใจตายอยู่แล้วฮะช่วยกันตามหน่อยสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวภาพเบื้องหลังของรายการของเรานะฮะว่าภาพเบื้องหลังการทำงานของเราเป็นยังไงกันบ้างติดตามทาง Facebook ก็ได้นะครับนี่นะฮะทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆวันนี้รายการของเราอยากจะรับรู้ความคิดเห็นท่านผู้ชมก็สามารถแสดงความคิดเห็นท่านผู้ชมนะจะด่าก็ได้จะอะไรก็ได้ผ่านมาเลยครับนะฮะก็จะมีโอกาสได้ดูข้อคิดเห็นแล้วก็ความคิดต่างๆท่านผู้ชมอยากให้รายการเราปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบใดก็ส่งความคิดเห็นท่านผู้ชมมาครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเลยในวันพรุ่งนี้ครับเป็นวันเสาร์ที่9มีนาคมครับอยากจะถือโอกาสกราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะร่วมบุญกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับ การกราบนมัสการพระพุทธเจ้าน้อยองค์จริงนะครับหลังจากที่เราหล่อกันไปนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันนี้พระพุทธเจ้าน้อยองค์จริงองค์ทองสำริดเนี่ยนะครับขนาดความสูง 3.55 เมตรนะครับได้สร้างเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับและในโอกาสนี้ก็จะเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยได้ร่วมสักการะบูชาเป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวในเย็นวันที่ 9 มีนาคมครับก่อนจะส่งเสด็จสู่ลุมพินีสถานที่ประสูติพุทธเจ้าครับในโอกาสนี้นะครับจึงขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนชาวไทยไปร่วมกับสักการะบูชาและร่วมพิธีสมโภชพร้อมกับพิธีมหาพุทธาภิเษกองค์พระ โพธิสัตว์สิทธัตถราชกุมารนะฮะพร้อมหรือองค์พระพุทธเจ้าน้อยณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับระหว่างวันที่ 8 9 10 มีนาคมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแต่องค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับและถวายเป็นพระกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับในงานนะครับจะมีกิจกรรมทำบุญแผ่นทองร่วมทำบุญผ่านสแตมป์รูปพระพุทธเจ้าน้อยรวมทั้งร่วมทำบุญกับ การ์ดส่งบุญครับแล้วลงทะเบียนรับพระผงเนื้อว่านซึ่งเป็นมวลสารจากสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าครับและในวันที่ 11 และ 12 จะมีขบวนแห่นะครับองค์พระพุทธเจ้าน้อยเนี่ยไปรอบกรุงเทพครับเพื่อให้ประชาชนชาวไทยนะครับได้ร่วมส่งเสด็จองค์พระพุทธเจ้าน้อยนะครับนิวัตสู่ดินแดนที่ประสูติของพระองค์ที่ประเทศเนปาลครับท่านผู้ชมครับวันศุกร์สบายๆอย่างนี้ต้องถามท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมเคยเดินทางด้วยรถไฟบ้างไหมฮะ บางคนบอกเดินสิเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าสงกรานต์ฉันก็ต้องนั่งรถไฟกลับบ้านแล้วไม่ใช่ครับต้องถามท่านผู้ชมใหม่ว่าเคยเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยไกลที่สุดถึงขนาดไหน ท่านผู้ชมดูรายการเราให้ดีๆนะครับเพราะว่าวันนี้รายการของเราเนี่ยได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญน่ารักมากเป็นสองฝาแฝดครับที่เดินทางโดยรถไฟจากลอนดอนจากประเทศอังกฤษฮะจากลอนดอนมาถึงหัวลำโพงสงสัยเหมือนกันว่านั่งรถไฟมาได้ยังไงจากลอนดอนจากอังกฤษนะประเทศอังกฤษนะฮะมาถึงหัวลำโพงบ้านเราเนี่ยระหว่างเดินทางเขาเจอเรื่องราวอะไรบ้างมันอาจจะเป็นประสบการณ์แปลกใหม่สำหรับท่านผู้ชมนะครับเตรียมไม่แน่ท่านผู้ชมอาจจะต้องเตรียมแพลนเหมือนกันสงกรานต์นี้แทนที่เราจะไปไหนอาจจะนั่งรถไฟจากหัวลำโพงไปลอนดอนบ้างก็ได้อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากับบอก9เล่า10ฮะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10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 
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย AIS ชีวิตในแบบคุณ
นึกว่ามีแต่ในหนังนะฮะปกติเราดูหนังเนี่ยคิดว่ามีแต่ในหนังโอ้โหวันนี้มีโอกาสต้อนรับนะครับคุณวันแววแล้วก็คุณแวววันหงวิวัฒน์นะครับสองพี่น้องฝาแฝดเนี่ยที่นั่งรถไฟจากประเทศอังกฤษลอนดอนเนี่ย มาหัวลำโพงกรุงเทพบ้านเรา
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนไหนคุณแวว ต้องเรียกคุณแววหนึ่งคุณวันหนึ่งถูกต้องไหมฮะคนไหนแววคนไหนวันฮะ
ใช่ คนนี้แวว
นี่แววนะฮะนี่วันนะครับ
วันนะคะ
ที่มาของความคิดในการเดินทางข้ามทวีปโดยรถไฟคือ
คือว่าเราด้วยความที่เราไปอยู่ที่อังกฤษเนี่ยค่ะเราไปเรียนปริญญาโทที่นู่นซึ่งมันเป็น
ฮะ
คอร์สเรียนศิลปะเขาก็สั่งให้ทุกคนเสนอโปรเจกต์อยากทำอะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนใช่ไหมคะตอนแรกก็ยังไม่ใช่โปรเจกต์นี้หรอกแล้วแววเขาก็ไปอ่านหนังสือท่องเที่ยวของพี่ก้องทรงกลดบางยี่ขันมา
ค่ะชื่อเรื่องดาวหางเหนือทางรถไฟค่ะคือพี่ก้องเขาเดินทางจากปักกิ่งไปรัสเซียค่ะ
โดยผ่านไซบีเรีย
ด้วยเส้น ใช่ค่ะไซบีเรียแล้วเราก็แบบด้วยความที่เราไปอยู่ที่นู่นการเดินทางด้วยรถไฟมันก็เหมือนเป็นเรื่องปกติอ่ะ
เป็นเรื่องปกติใช่
มันไม่ได้แบบยากเหมือนในเมืองไทยอะค่ะทุกอย่างมันเป็นระบบแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราได้รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวอะคืออย่างเครื่องบินมันจะแบบนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ถึงแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
หายแวบ
รู้สึกว่าแบบเออ
เหรอ อยากจะฝึกทรมานตัวเองโอ้ขนาดพี่นั่งบนเครื่องบินนะพี่เป็น hyper อยู่นิ่งไม่ได้เดินทางจากลอนดอนมาถึงกรุงเทพหัวลำโพงบ้านเราเนี่ย ช่วงไหนฤดูอากาศนี้ เป็นยังไงจ๊ะน้อง
เป็นช่วงเดือนมิถุนายนค่ะซึ่งเป็นช่วง summer พอดี
ของอังกฤษ
กำลัง ของอังกฤษและที่รัสเซียก็ไม่หนาวมาก
ฮะ
แล้วก็ค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆค่อยๆชื้นขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่า on the way เนี่ยระหว่างที่น้องมาจากประเทศอังกฤษก็เริ่มจากเย็นเย็นมาแล้วค่อยๆลดความอาจจะเป็นเย็นเย็นนิดๆเย็นสบาย
ค่ะ ใช่
เริ่มมาเป็นร้อนชื้น
ใช่
ค่ะ
ร้อนมาก กลับมาร้อนสุดๆมันจะเป็นเลเวลอย่างนั้นหรือเปล่า
<laughs> ถูก ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเลย
ก็คือเรียกว่าเจออากาศทุกอากาศ
ใช่
ทั้งหมดกี่ประเทศที่น้องเดินผ่าน
ทั้งหมด
9 ประเทศ
9 ประเทศ
ประเทศอะไรบ้างคะ
มี
อังกฤษ
ครับ
ต้องไล่เร็ว
ฝรั่งเศสรัสเซียเอ้ยเบอร์ลินก่อนเอ้ยเยอรมันก่อนค่ะ
เยอรมัน
รัสเซียจีนเอ้ยมองโกเลีย <laughs> ก็จีนเวียดนามลาวไทยค่ะ
ระยะเวลาการเดินทางทั้งหมด
30 วัน
30 วัน
อาบน้ำกันยังไงหนู
ก็มีช่วงที่พีคที่สุดคือเดินทางในรัสเซียค่ะจากเมืองมอสโกไปเออร์คุส5วันติดต่อกันเราก็นึกว่าเขาจะมีห้องอาบน้ำให้ปรากฏว่าแบบเดินหาทุกตู้และสื่อสารด้วยภาษาใบ้และเพราะเขาไม่พูดภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ไม่มี
ถูกต้อง
ก็ไม่มี ก็โอเคไม่อาบไม่มีใครอาบดิ <laughs> แต่ว่า
5 วัน
ใช่แต่เราทนไม่ไหวนิดนึงขอสระผมอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอาหัวผัดกันเทน้ำใส่หัวกันและกันในส้วมนิดหน่อย
ทั้งคู่กินนอนบนรถไฟจริงๆเนี่ย กี่วัน
ครึ่งครึ่งเนาะ
ครึ่งครึ่งประมาณ 14 คืน14
15 15
15คืนค่ะ
บนรถไฟเนี่ยอยู่14-15 คืน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงบนรถไฟ
บนรถไฟ
ตอนแรกเราก็คิดนะคะว่าแบบนั่งรถไฟเราอาจจะไม่ได้พักผ่อนแต่เหมือนแบบ
อืม
เมืองแรกๆที่เราแบบเที่ยวเที่ยวเที่ยววิ่งเที่ยวจนแบบเราเหนื่อยอะ กลับเป็นว่าเราไปนอนบนรถไฟแล้วแบบสบายพักผ่อน
มันเหมือนได้หยุดนิ่งกับอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆเหมือนแบบเมื่อวานเรายังวิ่งเที่ยวในเบอร์ลินอยู่เลยอะวันนี้เราแบบไม่ต้องเที่ยวแล้วอะเราไม่มีหน้าที่เที่ยวแล้วมีหน้าที่นอนกินนอนกินนอน
อืม อยู่บนรถไฟได้คิดอะไรบ้างไหม
ได้คิดค่ะคือ บางทีบทเรื่องความที่บนรถไฟอ่ะเราไม่ต้องคิดว่าเที่ยงเราจะกิน เย็นแล้วเราต้องกินอะไรเงี้ยเรากินตามร่างกายสั่ง มากกว่าอะไรเงี้ยว่าเราหิวแล้วเราก็กินอะไรเงี้ย
ความคิดแรกๆเคยมีช่วงไหนที่แบบเฮ้ยท้อไม่เอาแล้วมีไหม นั่งเครื่องบินกลับบ้านเราดีกว่า
เคยมีแต่ช่วงที่รู้สึกว่าเหนื่อยมากแล้วแล้วก็ไม่เห็นอยากเที่ยวแล้วไม่อยากเที่ยวแล้ว แววก็แบบบ่นว่าต้องจัดกระเป๋าทุกวันเลยแบบทุกอย่างมันเป็นรูทีนนะคะ
อืม
มันเหมือนแบบเดี๋ยวเราจัดกระเป๋าแล้วพรุ่งนี้เราออกเดินทางอ่ะนับเงินนับเงินนับเงินเหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เรารู้สึกว่ามันว่ายน้ำออกมาแล้วอ่ะเราว่ายกลับไม่ได้แล้ว
อืมอืม
เราก็ทำต่อให้สำเร็จค่ะเราจะไม่ยอมแพ้
เจออันตรายบ้างไหมหนูเดินทางกันผู้หญิงสองคน
ใช่
ค่ะ
สองฝาแฝดสองพี่น้อง
ก็มีโดนล้วงกระเป๋าบ้างตามอัตภาพของนักท่องเที่ยวที่จะเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นเหมือนปกติที่ต้องเจอ
ใช่แต่ก็พอเจอประมาณ3รอบก็เริ่มแบบ ขวัญหนีดีฟอร์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีวิธีเก็บเงินไงเอาเวลาไปเมืองนอกเขาบอกว่าไปเมืองโดยเฉพาะไปประเทศถ้ามุติเราต้องท่องเที่ยวอย่าเก็บเงินไว้ที่กระเป๋าเดียวให้เก็บไว้ที่หลายๆกระเป๋าจริงไหม
จริงค่ะคือ
เราก็ซื้อไอ้ตัวที่เป็น money belt อะค่ะ
Money Belt
อืมอืม
แบบแนบติดตัวไว้
ที่แบบใส่ไว้ข้างในกางเกงเลย
อู้เดี๋ยวนี้มันกรีดลูกมันกรีดเร็วเร็ว มันกรีด
ก็พยายามกระจายกระจายไม่เก็บที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เก็บที่เดียวจะได้เหลือกินบ้าง
ใช่
ใช
ใช่
่
เดินทางกันลำพังสองคนประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเจออะไรบ้าง
ที่เลวร้ายที่สุดนะคะที่ถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ๆก็คือมีแบบ โดนจับที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก
โดนจับเรื่อง
คือด้วยความที่รถใต้ดินเซนต์ปีเตอร์เบิร์กอะค่ะมันแบบสวยงามมากมี chandelier มีไฟมีโอ้โหเต็มที่
อืม โอ้ จริงจริง
แล้วหนูก็ไม่รู้ไงก็ถ่ายวิดีโอเต็มที่ถ่ายรูปถ่ายเต็มที่คือก็ถามคนที่โรงแรมแล้วว่าถ่ายได้ไหมเขาก็แบบถ่ายได้สิคุณเป็น
อืม
tourist อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ถ่ายแบบปั้นช็อตอยู่นานสองนาน แต่สักพักตำรวจก็เดินมาแล้วก็แบบเขาก็พูดภาษารัสเซียนะว่า
อืม
ให้ไม่ให้ถ่ายอย่างเงี้ย เราก็บอก 500 แบบจะให้จ่ายตังค์อะไรเงี้ย
ให้จ่ายเงิน 500
ใช่แต่เราก็ด้วยความที่เราก็
เราอ่าน guidebook มา
อ่าน guidebook มาแล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของรัสเซียเนี่ยไม่ใช่มาเฟียนะแต่เป็นตำรวจอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดตำรวจมาคุณต้องบอกว่าไปสถานีตำรวจเท่านั้นเพราะว่าอาจจะเป็นตำรวจปลอม
อืม
เราก็เลยแบบไม่รู้เรื่อง I don't speak English แล้วก็แบบ police station police station
แล้วสุดท้ายเขาก็พาเราไปแล้วมันก็เป็น police station จริงๆมีคุกด้วย <laughs> เราก็เลยอ่ะจ่ายเงินก็ได้500 <laughs> คือเขาเป็นตำรวจจริงอะค่ะ
แต่ตำรวจเขาแบบเขาไม่ได้ใช้วอลเหมือนแบบให้ดูน่าเชื่อถือเขาแบบใช้
ไม่
อืม
โทรศัพท์มือถืออะหนูก็เลยแบบโดนหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ที่จริงได้ประสบการณ์อะไรเยอะเหมือนกันเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อนะเดี๋ยวเบรกกันสักครู่ฮะยังมีเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมายเลยฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ใครบอกคุณ9เราจะเล่าให้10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 
ช่วงหยิบมาฝากสนับสนุนโดย ยาสีฟันซอสเข้มแต่ดี
มันเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมากๆอันนี้อะไรฮะเอาอะไรมาด้วย
หนังสือค่ะ
หนังสือค่ะ
คือ
Pocket Book จากการเดินทางครั้งนี้
ใช่
อ๋อเอามาฝากพี่
ค่ะ
ใช่
อ่ะโอเคขอบคุณมากพี่ขออนุญาตหนูเอามาให้พี่เยอะพี่ขออนุญาตแจกในรายการด้วยเอางี้ต้องถามคำถามสักหน่อยว่า เดินทางผ่านกี่เมืองแล้วก็กี่ประเทศส่งคำตอบมาที่ Facebook รายการของหรือ Instagram รายการก็ได้นะเดี๋ยวเราจัดส่งไปให้ท่านผู้ชมแน่นอนครับนี่นะฮะหนังสือเล่มนี้เอ้ยมันน่าจะเป็นเรื่องราวดีๆ ถามจริงคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวรู้ไหมในระหว่างการเดินทาง
รู้ค่ะคือพอคิดว่าเราจะทำปุ๊บเราก็โทรไปเจรจาพาทีเพราะว่ามันเป็นปีที่เราอายุ25ด้วยค่ะเป็นปีแบบเบญจเพส
อืมอืมอืมเป็นเจ้าเพศเออ
แต่เราก็แบบเบญจเพสแล้วไง <laughs> ให้มันรู้ไปว่ามันจะโชคร้ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตั้งว่าแบบขอให้เราโชคดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ที่มาของชื่อเรื่อง
เออฮะ
ค่ะที่มาของชื่อเรื่องที่แบบเป็นปีเบญจเพสพอดีเป็นปีที่เราจะโชคร้าย
เพราะบางคนเป็นเจ้าเพศจะแรงก็คือแรงเลย
ค่ะ
ใช่
Wish us luck ขอให้เราโชคดี นะฮะปรากฏว่าประสบการณ์อะไรได้ครั้งนี้ประทับใจอะไรกับการเดินทางครั้งนี้
เราประทับใจตรงที่บางทีแบบเราพาตัวเองออกไปลำบากค่ะเอาตัวเองออกไปนอกระยะปลอดภัยอ่ะ
พ่อแม่ก็ไม่ใช่จะไม่มีเงิน
พาตัวเองออกไปนอกระยะปลอดภัยเพื่อที่เราจะได้แบบเห็นว่า คือถ้าเกิดวันหนึ่งเราไม่โดนล้วงกระเป๋าหรือว่าไม่โดนโกงเงินเนี่ย
เออ
แล้วเราวันหนึ่งเราก็จะไม่คิดได้ว่าไอ้ที่เขาโกงเราไปมันแค่11บาทอะคิดเป็นเงินไทย
อืมอืม
หรือว่าไอ้ที่เขาล้วงกระเป๋าเราไปอะมันทำให้เราแย่ไปทั้งวันทั้งที่จริงๆแล้วอะเขาไม่เอาอะไรไปไม่ได้เพราะเราจับเขาได้ก่อนอะไรเงี้ย
อืม เออ
แต่ว่ามันพอเราได้ผ่านแบบเรื่องเลวร้ายเยอะๆอะค่ะมันทำให้เราคิดได้ว่ามันก็แค่นั้นอะไรเงี้ยเราจะไปเอาอะไรกับเรื่องเลวร้ายมาแบกใส่ตัวมากๆทำไมอะไรเงี้ย
ถามหน่อยตอนเวลาที่มันถึงประเทศลาวแล้วถึงเวียงจันทน์แล้วกำลังจะคะอีกแป๊บหนึ่งก็จะกลับเมืองไทยจิตใจเป็นยังไงบ้างเฮ้ยอีกวันหนึ่งเราจะถึงบ้านแล้วใจยังเป็นไงบ้าง
พอได้ยินภาษาลาวแล้วแบบเฮ้ยฟังรู้เรื่อง
คือพอ
<laughs> ดีใจใจชื้นไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เข้าเวียดนามอย่างเงี้ยอากาศร้อนชื้นปะทะแล้วแบบ
อืม
ใกล้แล้วค่ะอากาศที่คุณเคยหรือแบบเห็นชี่ฉีดก้นอะแล้วแบบ
สายชิดก่อน
เนี่ยแหละถึงใกล้ถึงบ้านแล้ว
คือใกล้ถึงบ้านปุ๊บแล้วดีใจไหมเอาจริงตอนนั้น
ดีใจค่ะวิวที่ลาวอ่ะสวยมากทั้งที่มันใกล้เมืองไทยนิดเดียวเองอะค่ะแต่ว่าต้องขอบคุณ
อืม อืม
คือถ้าเราเดินทางจากไทยอ่ะไปดูวิวนี้เลยที่ลาวมันจะไม่สวยเท่าเราเดินอ้อมแล้วผ่านแบบทุกสิ่งอย่างมา
อืมอืม เพราะอะไร
อืม
เพราะว่า คือการที่เราผ่านทุกสิ่งอย่างมามันทำให้เราผ่านความคิดผ่านความรู้สึกต่างๆมาแล้วพอการใกล้ถึงบ้านสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมากๆมันเลยมีคุณค่าขึ้น
อืมอืม
บางทีวิวมันไม่ได้สวยด้วยตัวมันเองแต่มันสวยด้วยแบบสายตาของคนมองมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
มา ใช่
อาจจะแบบว่า1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
มันทำให้เรามองวิวนั้นสวย
ทุกข์ก็ผ่านมาแล้ว
ใช่
อยากร้องไห้ก็ผ่านมาแล้วสุขรักกันมากขึ้นไหม
ใช่
ตีกันบ่อยไหมในระหว่างนั้นนะ
เราตีกันบ่อยเป็นปกติ
เราตีกันเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าคือปกติก่อนน่ะด้วยความที่เราแบบเป็นแฟนกันน่ะเราไม่เคยอยากไปเที่ยวไหนด้วยกันสองคนเลยรู้สึกเหม็นเบื่อเหม็นขี้หน้ามาก
อืม อ่า
แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้ค่ะรู้สึกว่าต้องไปกับคนนี้เลย เพราะว่ามันเป็นการเดินทางที่ยาวนาน
อืม
ลำบากเราคิดว่ามัน
และต้องเจอเรื่องลำบากแน่แล้วเรารู้สึกว่าต้องมีคนที่เราสามารถเหวี่ยงใส่เขาได้แล้วพรุ่งนี้เรากลับมาคุยกันได้เหมือนเดิมปกติ
เอ๊ะพี่ต้องหาแฟนร่วมเดินทางอย่างนี้บ้างแล้วเผื่อจะได้เหวี่ยงเว่งอะไรใส่ก็ได้กลัวเขาจะหนีไปก่อนแล้วทิ้งเราอยู่คนเดียวที่เจ็บปวดตรงเนี้ยนะฮะ
อันนี้แบบทิ้งกันไม่ได้ค่ะเป็นพี่น้อง
อ๋อมันเป็นพี่น้องกันอ่ะ
ใช่
ถามจริงๆตลอดระยะการเดินทางตรงนี้ อยากจะถ่ายทอดอะไรท่านผู้ชมได้รับรู้
คือถ้าในตัวหนังนะคะสิ่งที่เราอยากถ่ายทอดคือ relationship ของเราสองคนนะคะ
อืม อืม
เพราะว่ามันมีความพิเศษที่มันมากกว่าเพื่อนและมากกว่าพี่น้องอยู่ในทีแต่ถ้าในตัวหนังอะแต่ในหนังสือเนี่ยมันจะเป็นเรื่องว่าเราตกตะกอนความคิดอะไรจากการเดินทางขนาดยาวครั้งนี้บ้างอะไรเงี้ย
ฉันฝาแฝด
อืมถ้ามีคนคิดจะทำแบบคุณ คุณจะมีอะไรแนะนำเขาไหมฮะ
ก็คือเราไม่เคยเป็น backpacker มาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นใครๆก็ทำได้แต่ถ้าเกิดคุณอยากทำแล้วเนี่ยการเดินทางขนาดยาวนี้เราต้องอาศัยการวางแผนที่รอบคอบ
อืม
แล้วก็
ต้องเริ่มแรกต้องคิดว่าตัวเองสามารถทนความลำบากได้ด้วยอะเพราะว่ามันต้องลำบากแน่ๆ
มันลำบากแน่นอนแหละ
มันคือพอเรากลับมากรุงเทพเนี่ยทุกคนจะถามว่าสนุกไหมสนุกไหมแต่เราแบบเราตอบไม่ได้ว่าสนุกหรือไม่สนุกเพราะมันมีทั้งสองอย่างเกิดขึ้นอะแล้วทั้งสองอย่างก็เป็นประสบการณ์ที่ดี
อืม
เราตอบได้แค่ว่าเราโชคดีจังที่ได้เดินทาง
ซึ่ง ใช่ค่ะก็คือต้องเตรียมใจไว้เลยว่าต้องลำบากเพราะมันไม่ใช่แค่3วัน2คืนที่คุณจะสนุกสนุกแล้วก็กลับบ้าน
อืม
มันต้องมีช่วงดาว
แล้วก็ ที่สำคัญคือต้องบอกให้พ่อแม่รู้ก่อน ที่จะออกเดินทางคือให้เขารู้สึกอุ่นใจพอที่จะปล่อยเราแบบไปผจญโลกอะไรเงี้ย
โอ้โหหนังจะเข้าพี่คงจะมีโอกาสไปดูหนังหนู
ค่ะ
อยากจะดูจริงๆอันนี้อยากจะดูเพราะว่ามันจะได้เห็นอะไรเยอะๆ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณวันกับคุณแววที่วันนี้มาถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆให้กับเราติดรับประทานทั้งคู่เหมือนกันนะฮะขอบพระคุณฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับกลับมาพบกับบอก9เล่า10ได้ใหม่นะฮะจันทร์ถึงศุกร์อย่างนี้นะฮะ 5 โมงเย็นทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้เราไปก่อนครับสวัสดีฮะ
ใครบอกคุณเก้าจะเล่าให้ 10ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10